คือการจัดนะครับ
ครับสวัสดีครับส่วนนี้เราอยู่ในงาน มหกรรมประกวดพระเครื่อง เหรียญคณาจารย์ของอาจารย์แหม่มเกณิกาครั้งที่สองนะครับ วันนี้อาจารย์กำลังแนะนำคณะกรรมการ กรรมการที่มาตรวจสอบรับพระ โต๊ะต่างๆนะครับนี่ครับ
ค่ะ โต๊ะนี้จะส่งกันเยอะจะมีกรรมการสองท่านนะคะนั่ง
ถัดไปโต๊ะที่สาม
โต๊ะนี้จะเป็นเหรียญคณาจารย์นะคะ อาจารย์นัทค่ะอาจารย์นัทนี่จะคุ้นหน้าคุ้นตากัน ว่าท่านก็อยู่คร่ำหวอดในวงการแล้วก็โดยเฉพาะเรื่อง
ที่นี่เขารับเฉพาะเหรียญแกะนะครับเหรียญถอดไม่ต้องมานะครับ
ค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ อันนี้คนสวยของเราค่ะอาจารย์ป้าหมู
นี่ป้าหมูป้าหมูครับคนสวยที่สุดใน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 
นะครับ
ในกรรมการ
แปดสิบหนึ่ง
แม่หมูครับ
ยี่สิบแปดหรือสิบแปดนี่มันจะขนาดไหน
ใช่
เฮ้ยผมเจอนี่ ที่อะไรนะ ลุงแมวเมียสวย
ใช่
ลุงแมวเมียสวย
มาคนเดียว
อ้าว
วันนี้โสด
วันนี้โสด
ลุงแมวเมียสวยนะครับ สวยที่สุดในงานเลยเมียเขา นี่นะครับลุงแมวลุงแมวเมียสวยกับป้าหมูนะครับ จะตัดสินพระสายหวัง
นี่จะเป็นอาจารย์สุเทพนะคะ
อาจารย์อาจารย์สุเทพโตมันนะครับ ปรมาจารย์พระสุบาง นี่นะครับ นี่นะ ปรมาจารย์พระสุบางขุนพรหมที่มาที่นี่จบทุกกลุ่มนี่นะครับ แล้วสายนี้ก็จะมีกล้องส่องและนี่พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยเมืองนนท์
พี่หนุ่ยเมืองนนท์พระสมเด็จ
นี่ นะครับไปไปไหนต้องพกหมาไปด้วยผมไม่อยาก นี่นี่นะครับวันวันนี้มาด้วยป่ะ
มาป่วย
หมาป่วย
ไปกันบ่อยก็เลยป่วย
นี่นะครับ แล้วก็อาจารย์พล
อาจารย์ผลสวยค่ะ
อันนี้จริงๆแล้วเป็นหมอดูดังนะครับ เป็นหมอดูด้วยแล้วก็มาดูพระด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ นี่นะครับ ตอนนี้เป็นกรรมการตัดสินโต๊ะพระ ทุกกลุ่มเลยนะครับ
พระสมเด็จของเราจะมีอาจารย์สองท่านนะคะ
ครับผมอีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมเจอพี่อะไรเนี่ย
อาจารย์
อาจารย์อาจารย์อาจารย์อะไรนะ
อาจารย์สิทธิชัย
ลุงสิทธิ์ลุงสิทธิ์นี่นะครับ คนทำรายการทีวีมาก่อนนะครับ
พระเครื่องเรื่องน่าคุย รายการพระเครื่อง
เอาเอาเปิดหน้าหน่อยเนี่ยคนนี้จำได้
ฟันไม่ได้เอามา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องยิ้มค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกรรมการลืมเอาฟัน ลุงสิทธิ์พี่สิทธิ์ วันนี้ มามาดูลุงสิทธิ์มีคนมาใช้บริการเยอะไหม
ก็เยอะครับ
ขยายพันธุ์
มาให้ตรวจสอบ
ถ้าถ้าไปให้สองที่บ้านนี้เสียองค์เท่าไหร่
ส่วนใหญ่จะไม่รับนะครับ
ไม่รับ
ครับ ก็มีเมื่อก่อนทำรายการอยู่ แต่ว่าตอนหลังนี่จะไม่ไม่ค่อยได้ติดต่อ
นะครับ
เป็นบางชมรมที่เราเลือกนะครับที่ไปเป็นกรรมการให้ให้ทางจีแน
วันนี้ยินดีมากเลยค่ะที่ลุงสิทธิ์มา
ก็ เป็นเกียรติที่อาจารย์
มาให้ความรู้นะครับ คือถ้าผ่านที่นี่แล้วกรรมการไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ดูความสวยงามใช่ไหม
แนะนำได้เป็นบางส่วน
ครับ
จะเห็น อันนี้
อันนี้อันนี้อะไรแทนพิเศษ
เหรียญค่ะ
ทองแดงหลวงพ่อ สองสี่หกหกนะครับดูเนื้อทองแดงนะ
ครับผม
จับเลยค่ะ
นี่คือเนื้อทองแดง
แล้วทองแดงจะเห็นชัดเลยนะคะ
คือโต๊ะนี้นะครับเขาจะกลั่นกรองเบื้องต้นให้ก่อนนะครับนี่นะครับ
ตรวจสอบเพื่อให้รู้ครับ
ใคร ว่าเป็นเหรียญแกะเหรียญทอดเหรียญเหรียญหล่อยังไงนะครับ
ฟรีเลยนะคะมาตรงนี้ข้องใจอยากเห็นพระของตัวเองนะคะว่าถึงยุคไหมอะไรมา
ครับผม
อาจารย์อาจารย์ศิลป์ของเราเลยนะคะ
อาจารย์สิทธิ์นะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะมาคุยต่างอีกหลายเรื่องนะครับ
ก็จะจะ ค่ะ
นี่นี่อ่ะ นี่มานี่มาพระหนังสืออาจารย์แบบไม่ได้
มานี่ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะจุดลงทะเบียนนะคะท่านส่งพระแล้วแล้วก็อยากได้ใบเซอร์ก็มาลงทะเบียนที่จุดนี้นะคะส่วนอันนี้เป็นสูจิบัตรนะคะเป็นรายการพระ
รายการ
สูจิบัตรรายการพระที่เราจะประกวด
อาจารย์ อันนี้เราเราใส่เข้าไปในในไลน์หรือในในเฟซของอาจารย์แหม่ม
มีค่ะมีลงอยู่ค่ะ
คือคือวันหลังนะครับเราจะโฆษณาทางเฟซก่อนนะครับว่ามีอะไรประกวดไว้
มีรายการพระค่ะ
ได้ไม่ต้องมามาได้มาถึงที่ส่งได้เลย
ใช่ค่ะแต่ถ้าอยากได้หนังสือไปเป็นที่ระลึกก็มาหยิบได้ที่นี่ฟรีนะคะไม่เสียเงิน
ติดต่อสอบถามของสมนาคุณ
ของสมนาคุณค่ะใช่ค่ะ
เอ้ย
คือทุกท่านเวลามานะคะซื้อคูปองนะคะห้าองค์ซื้อคูปองประกวดห้าองค์ก็จะได้รับพระหนึ่งองค์นะคะก็จะเป็นเป็นอ่าถ้าห้าองค์จะได้เป็นสมเด็จคะแนนแล้วก็จะเป็นสมเด็จนางในนะคะ
เอ้ย อาจารย์แหม่ม ไม่ได้กินยาถ่ายพยาธิมา
หาวิทยาไม่ได้กินมา
ไม่ได้กินยาถ่ายพยาธิปากขอมา
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยอาจารย์นี่คือคือเจอแบบนี้นะครับผมจะขอกล้าขออาจารย์แหม่มผมลืม
ค่ะ ให้ค่ะให้
อ่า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 โชคดีแล้วคุณเต
เฮ้ยนี่นี่
อันนี้ให้ให้พี่เตเทพ
เทพอ่าคุณเตเทพโชคดีแล้ว
ให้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 ช่างภาพผม
เนี่ยค่ะ ได้เลยค่ะเนี่ยก็จะมีสมเด็จนางในนะคะ
นี่นี่ เจอ นี่
อ่าฮะ
นี่นะครับ
แล้วก็คะแนน
โอ้โหอาจารย์สุดยอด
สวยค่ะเนื้อสวย
โคตรหายากสุดๆเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
ใช้แทน ดีกว่าปากน้ำนะครับ
ค่ะ
ในในมุมของผมนะครับแล้วนี่อะไรต่อ
ก็อันนี้จะเป็นอ่าท่ากระดานน้อยค่ะกลุ่มสันเจ้านะคะก็จะเป็นแล้วก็มีมเหสวนจิ๋วนะคะอันนี้จะคือส่งพระสิบองค์ก็จะได้มอบไปกลุถึงยุคเลยนะคะเนี่ยเก่า
เอ้า ไม่ไม่เห็นสวนอะไรนะ
มเหสวนจิ๋วค่ะ
ไม่เห็นสวนจิ๋วปุ๊กเอาอันไหนเขาจะเอาเอาได้เอาอย่างละหนึ่งเองเลือกอันไหน
ค่ะ อะไรก็ได้ค่ะก็จะมี
เขาให้อย่างละองค์เดียว
ค่ะก็
เฮ้ยนี่นี่ซื้อพระห้าองค์เหรอ
ส่ง อ่าพระพระห้าองค์จะจะได้สมเด็จนางในกับสมเด็จคะแนนค่ะสิบองค์จะได้เป็นพระกลุจะมีท่ากระดานน้อยแล้วก็จะมีอ่ามเหสวนจิ๋วอะค่ะ
อันนี้อันนี้กี่องค์ อ่า นี่นะครับปุ๊กปุ๊ก
สำหรับผู้หญิง
ปุ๊กเอาเอาไหนเขาให้คนละองค์
เลือกให้หน่อย
นะคะ
อะไรก็ได้ค่ะขอเลือกให้หน่อย
แล้วก็พิเศษเลยนะคะส่งสิบห้าองค์ก็จะได้รับอ่าพระสมเด็จคู่นะคะ
โอ
สมเด็จงาน้แต่ง
โอ้โห
สมเด็จคู่
พิมพ์เขาเรียกว่าพิมพาแต่งงาน
ผ้าคู่พิมพ์คู่เลย
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะจะมีสองเนื้อ
ไปตอนที่ไปงานแต่งเราได้ได้รับไหม
ได้ค่ะตอนที่ลูกชายแต่งงานเป็นของชำร่วยมอบให้เป็นสิริมงคลนะคะ
นี่ต้อง
ไม่ได้จำหน่ายหรืออะไรเลย
อันนี้อันนี้ส่ง ซื้อที่องค์หนึ่งเลยนี่
อ่าสิบห้าองค์ได้รับสมเด็จคู่ค่ะ
โอ้สิบห้าองค์
คือตอนนี้นะครับพระที่สมนาคุณผู้มาประกวดนะครับ จริงๆแล้วดูเหมือนไม่มีราคานะครับแต่คนเล่นหากันบานตะไทยและขึ้นชื่อว่าหายาก วันนี้เอาโอเคครับอาจารย์ใหม่อันไหนเอาเอาให้องค์เดียวพอ
ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่า
หยิบได้เลยพี่เทพเอาองค์ไหน
เอาพกไป
ให้พิเศษเลยอะค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ส่งเอาเอานี่เหรอ
อันไหนก็ได้
ไหนก็ได้อ่า
เดี๋ยวอันนี้จะไปตรวจสอบต่างหากเดี๋ยวจะไปทดสอบต่างหาก
ได้เลยค่ะพี่ขึ้นกล้องดูก่อนด้วยก็ได้หยิบเลยพี่เทพ
อ่า เอา เอาพี่เอาพี่ใหญ่เอาพี่เอาให้พี่ใหญ่อันหนึ่ง
พี่ลำไยหนึ่งองค์นะคะเป็นสมเด็จนางในอันนี้จะเป็นเบญจสิรินะคะ
พระพระนางในพระนางในป่ะครับ โอเคขอบคุณมาก โอ้โห
หายากนะคะนางในเบญจสิริหายาก
ครับขอบคุณมากครับ
ผ่านการตรวจสอบพระหมูแล้วเป็นพระสายวัง
ใช่ค่ะเป็นผ้าใส่
นี่ครับ
ขออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปนิดนึงไปไปไปพี่วิสุตาเทพที่ที่
ได้รับหนึ่งองค์ครับ จากอาจารย์แหม่มครับ
นี่จะเป็นหนังสือ
เอาอ่านหนังสือก่อน
หนังสือนะคะหนังสือเปิดตำนานพระกริ่งปวเรศนะคะโดยอาจารย์แหม่มนี้แหม่มเปิดตัวเมื่อวันที่สามมีนาปีที่แล้วนะคะก็ เปิดตัวมาได้ปีกว่าแล้วค่ะสำหรับหนังสือเปิดตำนานพระกริ่งปวเรศ
ก็เป็นที่ยอมรับของ เอฟ ซี ที่มาเรียนรู้นะครับ
ทุกวันนี้ก็ยังมีมาสอบถามซื้อหนังสือกันอยู่นะคะเนี่ยค่ะ
นี่นะครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นประวัติขององค์พญาปวเรศ
คือ อันนี้นะครับจะแตกต่างจากหนังสือที่เราเรียนรู้ทั่วไปว่ามีคำอธิบายเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้มีภาพอย่างเดียวนะครับคือหนังสือสายวิทยาศาสตร์กับหนังสือสายห้างนะครับ คนละมาตรฐานกันนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาจะใส่รูปใส่อะไรเหมือนแล้วก็มี คำอธิบายทุกอันนะครับ
มีภาพสีอ่าพันกว่าหน้านะคะ
มีภาพสีปันพนานะครับ ใครมีนี้ถือเอาไว้เป็นองค์ครูได้เลยนะครับเอาไว้เป็นองค์ครูแล้วสำหรับคนที่ประกวดพระครั้งที่แล้วนี่
พันกว่ารูป
นี่ คนที่ติดรางวัลครั้งที่แล้ว อันนี้เล่มเท่าไหร่กันเนี่ย
นี่เล่มละสองร้อยเก้าสิบ
นี่นะครับ
หนึ่งถึงห้าค่ะลงฟรี
เอาไว้ถ้ากรรมการตัดสินไม่ดีนะครับคุณถือพระองค์นี้เลย ไป อันนี้สวยกว่าอันนี้สวยกว่านี้ก็ด่ากรรมการเลยนะครับเอาไว้เช็คกับกรรมการนะครับว่ากรรมการตัดสินดีไม่ดีพระของใครเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เขาจะเขียนชื่อคนที่ เอ้ยเอ้ย อันนี้อันนี้อันนี้นะครับสิ่งที่ ผู้ประกวดพระจะได้โดยโดยอัตโนมัติคือใส่เบอร์
ค่ะ
ขายได้เลยขายได้เลยเจ้าของพระนี่ขายพระได้เลยนะครับนี่ ก็ถือว่าเป็นใช้เป็นตำราอาจารย์แหม่มจะพูดอะไรต่อ
ใช่ค่ะอ่าแหม่มจะแบบแนะนำนิดนึงนะคะสำหรับผู้ที่อยากสมัครเป็นสมาชิกของทางสมาคมนะคะจะมีค่าแรกเข้า สองพัน บาทแล้วก็ค่าสมัครประจำปีนะคะก็คือ สามพัน บาทสิทธิประโยชน์ที่จะได้เลยนะคะก็คือทุกครั้งที่มีงานประกวดก็จะได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ไปออกใบรับรองจากทางสมาคมก็จะมีส่วนลดด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีสิทธิพิเศษในการที่สมาชิกของทางสมาคมอะค่ะจะได้เอาพระทุกองค์ที่ไปออกใบรับรองนะคะ
ครับ
จะลงเว็บไซต์ของทางสมาคมซึ่งตัวนี้จะเผยแพร่ไปไปทั่วโลกเลยนะคะตอนนี้กำลังทำเกี่ยวกับเว็บไซต์อยู่
เดี๋ยว จะ ตอนนี้ทำเป็นภาษาจีนภาษาไทยภาษาฝรั่งง่ายขึ้นนะครับ
ใช่ แล้วก็นี่ก็จะมีเสื้อให้ด้วยนะคะสำหรับท่านสมาชิกก็จะเป็นเสื้อของทางสมาคม
ก็วันหลังไปเสกซะหน่อยนะ
ค่ะ
ให้หลวงตาเหยินเสกให้
วันนี้มา
อ่าไม่ได้มาด้วย
อ๋อเดี๋ยวเราจะเจอ
วันนี้มาวันนี้มาค่ะวัน
หลวงตาเหยินมานะ
ครับพิเศษ
นี้มาค่ะ
ครับ
ครับ
ท่านเชิญแหม่มไปมอบ ของช่วยชายแดน
ครับ
ทหารชายแดนร่วมกับสมาคมตล ในประเทศไทยด้วยที่ท่านอยู่ค่ะ ค่ะก็จะมีเสื้อของทางสมาคมนะคะค่ะสิทธิประโยชน์ของของเรานี้ก็มากมายนะคะ ถ้าท่านสนใจมาสอบถามที่โต๊ะนี้ได้เลยนะคะ หรือส่งสอบถามไปทางเพจของสมาคมได้เลยค่ะ
คือถ้าคิดไม่ออกนะครับ ใส่ไปใน Google นะครับ อาจารย์แหม่ม พระกิ่งปวเรศขึ้นแน่นอน ไปไปไปออกตัวไว้ที่ไหนขึ้นแน่นอน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปไปโต๊ะโต๊ะพี่โต๊ะพี่วิสุทธ์หน่อยนี่
ไปดูท่านพี่วิสุทธ์ค่ะพี่วิสุทธ์
ที่นี่นะครับ
ทนายหัง
นี่นะครับพี่วิสุทธ์ตาเทพ แม้ว่าอาจารย์แหม่มอาจารย์แหม่มจะจะซื้อกล้องแล้ว
สวัสดีค่ะพี่วิสุทธ์
บริการพี่วิสุทธ์ตาเทพ
ใช่ค่ะแหม่มซื้อกล้องแล้วแต่ว่ากล้องจะเอาไว้ที่สมาคมค่ะ
สำนักงาน
เอาไว้เพื่อตรวจสอบและออกใบรับรองให้ท่านสมาชิกที่ไปแวะที่สมาคมนะคะ แต่ถ้ามางานประกวดนี่ค่ะต้องอ่าอาจารย์วิสุทธ์เลยนะคะ ท่านจะมา
ผมแนะนำให้มานะครับ ถ้าใครอยากตรวจที่นี่ร้อยเดียวนะครับ แต่ถ้าไปที่อื่นหรือที่บ้านเจอสามร้อยของพี่วิสุทธ์
ห้าร้อย
สามร้อยต่ำสุดนะคะ
ห้าร้อย
ตามสูตรละสามร้อยนะครับนี่
ต่ำสุดสามร้อยค่ะ
ก็เดี๋ยวเขาจะสอนใช้โปรแกรม DeepSeek Gemini นะอะไรนะอีกอันหนึ่งพี่สุ
แล้วของอาจารย์แหม่มซื้อ
DeepSeek Gemini นะอะไรอย่างนะ
Chat จี พี ที ของนั่นเป็นรุ่นใหม่แล้ว
Chat จีพี ที
แต่รุ่นใหม่ก่อน
เดี๋ยวเราจะมาคุยกับ
แต่แบบนี้เหมือนกัน
อ่าพี่วิสุทธ์เรื่องสามโปรแกรมที่จะเปลี่ยนโลก
คอสแบนต้า
อาจารย์แหม่มทำไมต้องซื้ออุปกรณ์ล่ะ
คือตอนนี้ค่ะ ถ้าเราจะอยากก้าวไปสู่สากลนะคะหนึ่งแล้วเรามีผู้ชำนาญการอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าต่างชาติเขาไม่รู้ไงพี่ไตรเทพเขาไม่รู้ว่าเออคนไทยเนี่ยเขาเอาตรงไหนมาตัดสินต่างชาติเขาจะเชื่อเครื่องมือซะมากกว่า
อ๋อ เขาเชื่ออุปกรณ์ที่เป็นสากล
เราก็เลยเอามาเสริม ใช่ค่ะเขาเชื่ออุปกรณ์หนึ่งเลยเชื่ออุปกรณ์ด้วยสองเชื่อกรรมการที่มี
นี่ ครับ
ไม่อยู่
คุณวุฒิด้วยสามเชื่องานที่เป็นมาตรฐาน มันมันเป็นองค์ประกอบของทุกอย่าง แต่ว่าเครื่องนี้ก็ไม่ได้บ่งบอกนะคะ
แสงสะท้อน
ว่าสามารถตัดสินพระแท้ได้ได้มาตรฐานทันทีคือปัจจัยหลาย ๆ อย่างรวมกันหนึ่งเลยนะคะ คืออาจธรรมชาติวิทยานะคะ ประวัติศาสตร์และวิทยาศาสตร์ต้องรวมกันถึงจะเป็นคุณภาพ ซึ่งต่างชาติยอมรับค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์แหม่มครับ เดี๋ยวเราจะปุ๊บอ่ะปุ๊บกดพอสไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมโต๊ะอื่น
สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับสู่